สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะแม่นุกไป พาแม่ไฝไป ให้น้ำเกลือป้อนอาหารนะคะ แล้วก็ได้ซื้อยาเห็บหมัดนะคะ คุณน้าเมตตานะคะ ขอบพระคุณคุณน้าเป็นอย่างสูงค่ะ ให้หมาบ้านแม่น้อยนะคะ หนึ่งเม็ด แล้วก็ให้ชาเย็นแล้วก็บัวขาว สองเม็ดนะคะ ก็ขอให้คุณน้าสุขภาพแข็งแรงหายเจ็บหายป่วยไวๆนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ เมื่อเช้าไม่ได้ถ่ายคลิปอะไรมากเลยนะคะ เพราะว่า เพราะว่านาฬิกาลืมตั้งนาฬิกาปลุกนะคะ สายเลยนะคะ เมื่อเช้านี้เลยได้ถ่ายคลิป อ่า เจ้า <coughs> เจ้าอะไรคิดตั้งนานเห็นไหมคะ สมองเบลอจริงๆเลย ได้ถ่ายคลิปตุ๊กตานะคะ ได้ถ่ายคลิปตุ๊กตานิดนึง ดูนะคะ แม่นุกสั่งเบาะอันเล็กๆ อันนี้นะคะ มันเหมือนเป็นยังไงล่ะ มันไม่ใช่เบาะหรอก เขาเรียกว่าเป็นอะไรอะ นั่นแหละค่ะ ให้เขาได้นอนเล่นนะคะ มันเหมาะกับเขามากเลยนะคะ ดูน่ารักนะคะ ถ้าเอาอันใหญ่มันก็จะเกะกะนะคะ ก็เลยเอาอันเล็กๆ ให้เขานอนอบอุ่นอบอุ่นเวลาที่ ฝนตกฝนลงเวลาอากาศเย็นนะคะ เพราะว่าแม่นุก อ่า ยังไม่ได้หาดูเสื้อตัวเล็กๆให้เลยนะคะ ก็กลัวเขาจะแบบ แต่ แต่ แต่ถ้าหน้าฝน ถ้าอากาศเย็นนะ ก็ควรจะใส่เสื้อให้น้องนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ดูให้นะคะ ดูแต่อันเนี้ยให้ดูน่ารักมากเลย สมตัวเขาเลยนะคะ ดู ทายาให้แล้วนะคะ เอ่อ ก็มี เอ่อ บางจุดที่ยังไม่ดีเท่าไหร่นะคะ ที่ยังมีเชื้อรานะคะ ก็ ก็ทาให้นะคะ คุณหมอก็นัด นัดให้ไปตรวจสองอาทิตย์นัดไป อันนี้มันเสาร์อาทิตย์นี้น่าจะถึงสองอาทิตย์ แต่ไม่รู้ว่านุกจะได้ไปไหมนะคะ เพราะว่า อ่า กะว่าอาทิตย์หน้านะคะ อยากจะเอาแม่เปิดไปทำหมันนะคะ อาทิตย์นี้ไม่ ไม่ได้ไปนะคะ อาทิตย์หน้านะคะ เพราะว่าเหลือแม่เปิดคนเดียวที่ยังไม่ได้ทำหมันนะคะ คือมันก็เสี่ยงนะ เผื่อมีลูกมีท้องขึ้นมาอีก โอ้โห แม่นุก แม่นุกรับไม่ไหวแล้วนะคะ ตายแน่ๆเลยนะคะ ไอ้ที่คลอดออกมาเนี่ยก็เนี่ยเหลือตุ๊กตาตัวเดียวเนี่ย ถ้าน้อง ถ้าน้อง เอ่อ ฮ่องเต้ยังไม่จากไปก็จะเป็นสองตัวนะคะ ตุ๊กตาก็ ก็มาป่วยเป็นเชื้อราเห็นไหมคะ เป็น ตอนแรกก็หัดแมว แล้วก็เป็นเชื้อราอีกนะคะ นี้นุกทำคลิปเสียงที่โรงเรียนนะคะ ถ้าอาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะคะ ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เมื่อเช้านี้ก็ยังฝนตก ฝนก็ยังตก อ่า เมื่อคืนจนถึงเช้า แต่ตอนนี้ <coughs> อากาศดีนะคะ ช่วงท้ายก็จะมี คลิปบรรยากาศที่โรงเรียนนะ เหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้ฝนไม่ตก แต่ว่าก็มีลมพัดผ่านมาเหมือนกับ อ่า ฝนตกบริเวณใกล้เคียงเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เบาะเขาน่ารักไหมคะ <chuckles> เหมือนเขานั่นแหละค่ะ แล้วก็มาถ่ายคลิปเด็กๆกรงข้างบ้านนะคะ กินอาหารอร่อยอร่อย ขอบพระคุณ กราบขอบพระคุณที่เมตตานะคะ ให้นุกได้ซื้ออาหารให้เด็กๆนะคะ ทุกๆความเมตตาเลยนะคะ ขอให้ทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง แค่นี้นะคะ สองอย่างนี้คือทุกอย่างจะดี ถ้า ถ้าเราสุขภาพร่ำรวย เอ้ย สุขภาพแข็งแรง ขอโทษเสียงหน้าต่างด้วยนะคะ ลมพัด ลมพัดค่ะ ถ้าเราสุขภาพแข็งแรงแล้วเราร่ำรวย บวกกันแล้วมันสุดยอดเลยนะคะ อย่างอื่นเราก็แก้ไขได้นะคะ ส่วนมาก อะไรอะไรมันก็ใช้เงินแก้ปัญหาค่ะ ส่วนมากนะคะ อันนี้ส่วนมากนะคะ อาจจะไม่ใช่ทุกอย่างนะคะ อันนี้เจ้าสีเทานะคะ สีเทาเมื่อเช้านี้มากินอาหารนะคะ เล่นตัวนะ แม่จะจับก็ไม่ให้จับนะคะ ฝนตกฝนลงเด็กๆก็อยู่ยากค่ะ เด็กๆก็อยู่ยาก หน้าฝนนี่แม่นุกก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ มาโรงเรียนก็ลำบากบางทีก็ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ตากฝนนะคะ ถ้าฝนมันไม่ตกหนักมากก็ใส่เสื้อกันฝนนะคะ เสื้อกันฝนนี่เจ้าสีส้ม เจ้าสีส้มหล่อเหลาเอาการเลยนะคะ นี่เจ้าสีเทาทำหมันแล้วนะคะ ก็เหลือแต่ อ่า แม่เปิดนะคะ แม่เปิดยังไม่ได้ทำนะคะ หนูก็อยากให้เขาได้ทำเหมือนกันกับสลิดนะคะ เพราะว่าสลิดกับไอ้สีส้มนี่ สลิดเริ่มรังแกสีส้มนะคะ เพราะว่าอาจจะหวงตัวเมียทั้งๆที่ตัวเมียอยู่แถวนี้ก็จะมีแม่เปิดคนเดียวนะคะ เห็นไปนั่งเฝ้ากรงของแม่เปิดอยู่นะคะ เจ้า อ่า สลิดนะคะ อันนี้แม่น้ำใสนะคะ แม่น้ำใสก็เอากล่องใหม่ให้นะคะ กล่องเก่าเปียกนะคะ สำหรับ อ่า คลิปนี้แม่นุกก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากชมโฆษณาให้เด็กๆด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ